น้องนวลจันทร์ พี่กะอยากรู้คือกันว่าท่านพ่อของเฮาเป็นไผ แต่พี่กะบ่กล้าถามท่านแม่ ย้อนว่าพี่กลัวท่านแม่จะบ่สบายใจ แต่มื้อนี้เป็นไงเป็นกัน เฮาเข้าไปถามท่านแม่กันเถอะ
นางนวลจันทร์กับนางผมหอมพอพูดปรึกษากันเสร็จแล้วกะพากันย่างเข้าไปถามนางพิมพาผู้เป็นแม่ทันที
ท่านแม่เจ้าคะ ท่านแม่ ท่านแม่บอกลูกทั้งสองได้บอกว่าท่านพ่อของลูกไปไส และกะเป็นไผ
นางพิมพาหลังจากที่นั่งคิดไตร่ตรองอยู่พักหนึ่งว่าสิบอกหรือบ่บอกลูกดีว่าพ่อของพวกนางคือใครแต่ปิดบังไปกะบ่มีประโยชน์สักวันลูกทั้งสองกะต้องรู้อยู่ดีว่าพ่อของตัวเองเป็นไผหลังจากนั้นนางพิมพากะพูดขึ้นมาว่า
ลูกเอ๋ย เจ้าทั้งสองบ่ได้เกิดจากพ่อคนเดียวกันนะลูก ผมหอม พ่อของเจ้ากะคือพญาช้างป่า เขาอาศัยอยู่ในป่าลึก ส่วนนวลจันทร์ พ่อของเจ้ากะคือควายป่า พ่อของเจ้ากะอาศัยอยู่ในป่าลึกเช่นกัน เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ตอนที่แม่ได้ไปกินน้ำที่เกิดจากรอยเท้าของพ่อเจ้าทั้งสองในป่า นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่มีเจ้าทั้งสองจังใดละลูกเอ๋ย
นวลจันทร์หลังจากที่ได้ยินนางพิมพาผู้เป็นแม่บอกว่าพ่อของตนเองคือควายป่าก็รู้สึกบ่พอใจเล็กน้อยว่าทำไมพ่อของตนเองบ่เป็นพญาช้างป่านางนวลจันทร์จึงถามแม่ไปว่า
ท่านแม่ แล้วท่านมั่นใจได้จังใด ว่าพ่อของลูกคือควายป่า บ่แม่นพญาช้างป่า ท่านแม่มั่นใจแล้วแม่นบ่ ลูกเอ๋ย แม่คลอดพี่เจ้าออกมาก่อน แล้วแม่ก็กินน้ำที่เกิดจากรอยเท้าของพญาช้างป่าก่อน แม่จึงมั่นใจว่าพี่เจ้าคือลูกของพญาช้างป่า ส่วนเจ้าคลอดทีหลัง แม่ถึงมั่นใจว่าเจ้าคือลูกของควายป่า ท่านแม่สิคิดแบบนั้นบ่ได้ ลูกอาจสิเป็นลูกของพญาช้างป่ากะได้ ส่วนท่านพี่ผมหอม อาจสิเป็นลูกของควายป่ากะได้ เออ บ่ว่าพ่อของเจ้าทั้งสองสิเป็นผู้ใด แต่เจ้าทั้งสองกะคือลูกแม่ ทั้งสองคนนั่นละ
นางผมหอมเนื่องจากบ่อยากได้ยินคำนินทาของชาวบ้านอีกและก็อยากเจอพ่อของตัวเองเช่นกันนางผมหอมจึงเอ่ยขอนางพิมพาผู้เป็นแม่ว่า
ท่านแม่ ลูกบ่อยากได้ยินคำนินทาของชาวบ้านอีก ลูกขอไปอยู่กับท่านพ่อได้บ่ ท่านแม่ นวลจันทร์กะอยากไปอยู่กับท่านพ่อคือกัน พวกชาวบ้านชอบว่าให้ลูกทั้งสอง ว่าเป็นลูกบ่มีพ่อ เป็นลูกผีป่า ลูกบ่อยากทนอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ท่านแม่ให้ลูกกับท่านพี่ไปอยู่กับท่านพ่อนะ
นางพิมพาหลังจากที่เห็นลูกๆถูกบูลลี่มานาน นางพิมพาจึงยอมตกลงให้ลูกๆไปอยู่ในป่ากับพ่อของตน
เออ เอาล่ะ แม่ยอมให้เจ้าทั้งสองคนไปกะได้ ผมหอมเจ้ากะดูแลน้องให้ดีเด้อล่ะ ได้เจ้าค่ะท่านแม่ ถ้าอย่างนั้นลูกทั้งสองกะออกเดินทางก่อนเด้อท่านแม่ ท่านแม่กะดูแลตัวเองดีดีเด้อ เดี๋ยวลูกสิกลับมาเยี่ยมบ่อยๆ
หลังจากนั้นนางผมหอมกับนางนวลจันทร์กะพากันเดินเข้าป่าเพื่อไปตามหาพ่อของตนทันที พญาช้างด้วยความที่มีจิตสัมผัสพิเศษจึงรู้ได้ทันทีว่าลูกของตนกำลังมาหา พญาช้างจึงมายืนรอนางนวลจันทร์กับนางผมหอมที่กลางป่า
พี่ผมหอม นั่นใช่พระยาช้างหรือเปล่า เราเดินเข้าไปดูกันเถอะ
หลังจากนั้นเด็กทั้งสองกะย่างเข้าไปหาพญาช้างทันที พญาช้างหลังจากที่เห็นนางนวลจันทร์กับนางผมหอมก็ดูได้ทันทีว่าใครคือลูกของตน แต่นางนวลจันทร์ด้วยความที่อยากมีพ่อเป็นพญาช้างจึงเอ่ยขึ้นมาว่า
ท่านพี่ผมหอม ท่านรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวน้องเข้าไปหาท่านพ่อของน้องก่อน ท่านพ่อ ลูกชื่อนวลจันทร์ เป็นลูกของท่านพ่อ เจ้าค่ะ
พญาช้างหลังจากที่ได้ยินนางนวลจันทร์เว้าแบบนั้นพญาช้างก็เว้าขึ้นมาว่า เจ้าบ่แม่นลูกของข้า ลูกของข้าคือแม่นางผู้นั้น ข้ามีจิตสัมผัสได้ว่าใครคือลูกของข้า เจ้าอย่ามาแอบอ้างว่าเป็นลูกข้า เจ้าคือลูกของควายป่านางหนูน้อย นางนวลจันทร์หลังจากที่ได้ยินพญาช้างว้าวแบบนั้นก็รู้สึกบ่พอใจ นางนวลจันทร์จึงพูดกับนางผมหอมขึ้นมาว่า
ท่านพี่ผมหอม น้องบ่อยากอยู่ในป่าแล้ว น้องกลับไปอยู่กับท่านแม่ก่อนเด้อ เชิญท่านพี่อยู่กับพ่อของท่านไปโลด น้องบ่รบกวนแล้วน้องไปละ ถ้าอย่างนั้น พี่ฝากเจ้าดูแลท่านแม่ด้วยเด้อ แล้วพี่สิกลับไปเยี่ยมนะ
ลูกพ่อ เจ้าชื่อผมหอมมติ ไปพ่อสิพาเจ้ากลับถ้ำของพ่อ มาขึ้นมาขี่หลังพ่อ นางผมหอม หลังจากนั้นกะขึ้นขี่หลังพญาช้าง แล้วพญาช้างกะพานางผมหอมเดินกลับถ้ำไปทันที หลังจากนั้นพญาช้างก็คอยดูแลนางผมหอมเป็นอย่างดี แต่นางผมหอมก็รู้สึกเบื่อขึ้นมาย้อนว่าพญาช้างบ่ยอมให้นางผมหอมออกจากถ้ำไปไหนเลย แต่ถึงสิให้ออกจากถ้ำก็ต้องมีลูกน้องบริวารของตนติดตามไปด้วย และเมื่อพญาช้างบ่อยู่ถ้ำนางผมหอมกสิชอบแอบหนีไปเที่ยวที่แม่น้ำเพียงลำพัง แต่ในมื้อนี้ก็มีเจ้าชายมาเที่ยวป่า และก็มาเจอกับนางผมหอมที่นั่งเล่นอยู่ข้างแม่น้ำเข้า เจ้าชายตกหลุมรักนางผมหอมตั้งแต่แรกเห็นย้อนว่านางผมหอมมีใบหน้าที่งดงาม และกลิ่นเส้นผมที่หอมเป็นเอกลักษณ์เจ้าชายจึงเดินเข้าไปหานางผมหอมทันที แม่นาง นี่เจ้าเป็นไผ เป็นหยังคือมานั่งอยู่ข้างแม่น้ำคนเดียวแบบนี้
ข้าชื่อผมหอม เป็นลูกสาวของพญาช้างป่า ข้าแอบหนีท่านพ่อมาเที่ยว ยนว่าท่านพ่อบ่ยอมให้ข้าออกมาคนเดียว ข้าเลยแอบออกมา แล้วท่านล่ะเป็นผู้ใด ทำไมมาอยู่ในป่าลึกคนเดียวแบบนี้
ข้าชื่อสุทน เป็นเจ้าชายของเมืองใกล้ๆนี่เอง ข้ามาเที่ยวป่ากับบริวาร แต่พลัดหลงกัน ข้าเลยได้มาเจอเจ้าที่นี่ยังไงล่ะ หลังจากนั้นทั้งสองก็คุยกัน และก็ตกหลุมรักกันในที่สุด และในทุกๆมื้อนางผมหอมกสิแอบออกมาพบเจ้าชายสุดทนที่ข้างแม่น้ำทุกวัน และเมื่อเรื่องได้ยินไปถึงหูของพญาช้าง พญาช้างก็โกรธมากที่นางผมหอมแอบไปพบเจ้าชายสุดทน ย้อนเป็นห่วงว่าเจ้าชายสุทนจะมาหลอกลูกสาวของตัวเอง พญาช้างจึงขังนางผมหอมไว้ในถ้ำและให้บริวารเฝ้าไว้ ห้ามให้ออกไปไหนเด็ดขาด แต่เมื่อเรื่องได้ยินไปถึงหูของเจ้าชายสุทน เจ้าชายสุทนก็แอบเข้าไปในถ้ำเพื่อไปหานางผมหอม หลังจากนั้นเจ้าชายสุทนก็พานางผมหอมหนีออกจากถ้ำแล้วก็พาไปอยู่เมืองของตน แต่เมื่อพญาช้างกลับมาแล้วบ่เจอนางผมหอม พญาช้างก็กระวนกระวายใจย้อนว่าเป็นห่วงลูกจนอกแตกตายในที่สุด ส่วนนางผมหอมกับเจ้าชายสุทนก็อยู่ด้วยกันในพระราชวังอย่างมีความสุขตลอดไป โดยที่บ่รู้เลยว่าพญาช้างพ่อของตนได้อกแตกตายไปแล้ว จบบจบบริบูรณ์
ฝากติดตามช่อง Club Story ด้วยนะคะ